สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ หลังจากที่มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่า ใช้ใบ ตัดหญ้าแบบโซ่เลื่อยยนต์นะฮะ มีดเล็บนะฮะ ตัดต้นไม้นะฮะ คลัตช์จะพังหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวผมแกะรื้อให้ดูเลยนะฮะ อันนี้ใบตัดหญ้าแบบโซ่เลื่อยยนต์นะ โอ้สมบุกสมบันมากนะฮะ คือลุยได้ดีอ่ะ แต่ว่าคลัตช์ ฮอนด้า GX ห้าสิบ จะพังไหม นะฮะ เดี๋ยววันนี้ท่านอธิบายแกะให้ดูเลยนะฮะ จะได้เห็นกันจะจะว่า คลัตช์ Honda แท้เนี่ยเขาทนมากขนาดไหน นะฮะ หกเหลี่ยมนะฮะ King Tony อ๋อ ต้องเปิดฝาตัวนี้ออกด้วยนะฮะ ต้องเปิดฝาหัวน็อตออกนะฮะ คือจำเป็นต้องเปิดฝา อ่า กองคาบูกองคาบูนะ เกลียวซ้ายไอ้เกลียวปกตินะฮะตัวนี้ เปิดฝากองคาบูนะฮะ เกลียวปกติ โอ้กองก็สกปรกมากนะ กองก็ไม่ธรรมดา แล้วก็ดันตัวนี้เข้านะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วย ไปพร้อมๆกันนะฮะ เผื่อใครเขาอยากจะแกะ เป็นนะฮะ นี่ดัน ดันเพื่อเอาสลักออกนะ ดันเพื่อเอาอ่าสายเร่งออก นะฮะ เดี๋ยวได้ไหม ไม่ได้ ต้องถอดให้หลวมๆ เบอร์สิบ เบอร์สิบยังมีไหม อยู่ไหนกันหมด เบอร์สิบถอดออกนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตก นี่ เบอร์สิบคลายออกก่อนนะฮะ คลายเฉพาะด้านหลังนะ นี่คลายออก เอาเข้าให้ นี่คลายออกเรียบร้อย ดึงแจ็คตัวนี้ออกด้วยนะ แจ็คอ่า สวิตช์ขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็มีน็อตไขควงตัวหนึ่ง เป็นน็อตลงกาวนะฮะ เรียบร้อย แน่นนะฮะน็อตลงกาวตัวนี้ คือเป็นสายกาวที่ลงตัวเครื่องนะ นี่แบบนี้ถอดออก หาที่วางไว้ดีๆระวังตกนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยดันตัวนี้นะดัน ดันลิ้นปีกผีเสื้อนะ อ่า ขาเร่งลิ้นปีกผีเสื้อนะดันออก แล้วก็ดึงตัวนี้ออก นี่แบบนี้นะเรียบร้อย นะฮะ ต่อไปตัว ที นะ ตัว ที น่าจะเป็นเบอร์สิบนะฮะ เดี๋ยวนะถอดดูก่อน แกะกันให้เห็นกันไปเลย ตัว ที เบอร์สิบถูกต้องนะ ตบลง อ้อเรียบร้อย แหม action เยอะจริงๆเอฟเฟกต์เพียบ <laughs> ท่านอธิบายได้อย่าง ถอดน็อตตรงข้ามนะ นี่เห็นไหม แหมช่างมืออาชีพต้องถอดน็อตตรงข้ามซะด้วย น็อตหกเหลี่ยม อืมเรียบร้อย นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูคาร์ดกันเห็นเห็น ว่ามันเป็นยังไงโอ้โหท่านผู้ชม เรียกร้องเข้ามาป่านนี้คาร์ดพังแล้วมั้ง คือ Honda แท้เนี่ย คาร์ดจะใหญ่กว่าไอ้ Honda จีนแดง คือ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า จีนแดงเนี่ยคาร์ดจะเล็กนะ นะฮะ เดี๋ยวขอสถานที่แจมๆก่อนวันนี้แต่งตัวสไตล์เล็กโท <laughs> ก็พยายามคลายออกให้หมดนะ คือเรื่องของเรื่องก็ไม่อยากตัดต่อนะ คือถ้าถ้าตัดต่อแล้วเหมือน เหมือนเราโกหกอ่ะ <laughs> ได้ไหม ไม่ตัดต่อผู้ชมเขาจะจะคอยไหมเนี่ย เอา ออกแล้ว ผู้ชมก็อยากจะเห็น เต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เป็นไงเนาะ ขาดหมดแล้วมั้ง โอ้ย ขาดหมดหรือเปล่า แหมตัดแต่ต้นไม้สูบแต่น้ำ <laughs> สูบแต่น้ำดีนัก ท่านอธิบายแหม สูบแต่น้ำโชว์ท่านผู้ชมทางบ้านดีนัก คลัตช์เกลี้ยงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ ไม่เหลือนะฮะ นี่เห็นไหม คลัตช์หมดนะ เออ เปลี่ยนคลัตช์นะฮะ อย่าใช้เกินกว่านี้นะ ถ้าดังแก๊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 งนี่ใช่เลยเนี่ย เห็นไหม เออ ถ้าดังเสียงประมาณแก๊ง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 เนี่ย ก็คือคลัตช์หมดนะ อย่าฝืนนะฮะ อืม คลัตช์ฮอนด้าแท้ด้วย เดี๋ยวไปไปมามาได้เปลี่ยนชามด้วย นะฮะ คือมันจะดังแช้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 งนะฮะ ก็เปลี่ยนคลัตช์ พระคลัตช์แท้นะฮะ Honda GX ห้าสิบ นะฮะ วันนี้จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ คือถอดกันเห็นเห็นแล้วก็ไม่ตัดต่อนะ